คลิปนี้กำลังกลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงกันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ กับบรรยากาศเบื้องหลังรอบชุดประจำชาติของเวที Miss International สองพันยี่สิบห้า ที่ทำให้แฟนนางงามหลายคนถึงกับต้องขยี้ตาดูแล้วดูอีก เพราะสาวงามที่ปรากฏในคลิปมาในชุดไทยสีทองอร่าม ขับผิวผ่องออร่าพุ่งสุดๆ แถมนุชอลีลาการไหว้ที่อ่อนช้อยงดงามแบบเป๊ะปัง จนแวบแรกใครเห็นก็ต้องนึกว่าเป็นตัวแทนสาวไทยแน่นอน แต่พอเลื่อนสายตาไปดูที่สายสะพายกลับไม่ใช่ซะอย่างนั้น งานนี้ทำให้ชาวเน็ตแห่แชร์ และคอมเมนต์กันยกใหญ่ถึงความเหมือนที่แทบจะแยกไม่ออก ทั้งดีไซน์ชุด เครื่องประดับ และท่วงท่ากิริยา เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้สังเกตสายสะพายหรือมงกุฎก็คงเข้าใจผิดกันไปทั้งบาง ว่าเป็นสาวงามจากประเทศไทยแน่ ๆ ค่ะ ถือเป็นสีสันหลังกองที่สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนสาวไทยน้องโนนี่ก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามในโลกโซเชียลเลยค่ะ กับภาพเบื้องหลังหรือ บี ที เอส การถ่ายทำ portrait รอบชุดประจำชาติของเวที Miss International สองพันยี่สิบห้า สาเหตุที่คลิปนี้ถูกแชร์กันเยอะมากๆ ก็เพราะน้องโนนี่ ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยของเรา ปรากฏตัวในลุคที่ทำให้แฟนนางงามตะลึงในความสวยสง่า แบบจักรวาลไปทางไหนคะสุดๆ คือน้องโนนี่ใส่ชุดไทยมีออร่า เปล่งประกายและดูแพงระยิบจับตามากๆค่ะ ดีเทลงานปักคือตาแตกมาก ตัวสไบและผ้านุ่งมีการปักลวดลายที่วิจิตรบรรจง เมื่อต้องแสงไฟในสตูดิโอแล้วระยิบระยับแล่งแสงสุดๆ ส่งเสริมบุคลิกให้ดูเป็นนางพญาที่มีความอ่อนหวานแต่ทรงพลัง รอยยิ้มพิมพ์ใจแบบสยามเมืองยิ้ม และท่วงท่าตานยืน การหมุนตัวที่ดู smooth และมั่นใจทำให้ตากล้องรัวชัตเตอร์ไม่หยุด เป็นความสวยที่ดูแล้วเพลินตา สบายใจ และภาคภูมิใจแทนคนไทยจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือความงามแบบไทยที่แท้จริง สวย หวาน หยาดเยิ้ม และชุดสีม่วงนี้ก็ส่งให้น้องดูโดดเด่นออกมาจากผู้เข้าประกวดชาติอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มีคลิปที่สาวงามท่ามกลางบรรยากาศวุ่นวายหลังเวที มิสเคลมใส่ชุดไทยสีทองอร่าม ที่ดูหรูหรา ยืนงงไม่มงแน่อยู่กลางห้อง แต่พอมองเจาะลึกเข้าไปที่กิริยาอาการแล้ว ต้องบอกเลยว่าน่าขำขัน เพราะดูเหมือนว่าคุณน้องเขากำลังทำสงครามเย็นกับผ้าถุงของตัวเองอยู่นะคะเนี่ย มือไม้สั่นระวนจับจับคลำคลำอยู่ที่ช่วงเอวด้านหน้าไม่หยุดหย่อน เหมือนคนกำลังหลงทางหาทางออกไม่เจอ ว่าจะต้องเกี่ยวตะขอตรงไหน หรือต้องพับผ้ายังไงให้มันอยู่ทรง ดูจากลีลาท่าทางที่เก้เก้กังกัง ยัดแล้วยัดอีก จัดทรงซ้ายทีขวาทีแบบนี้ ขออนุญาตแซวเลยว่า นี่น่าจะไม่ใช่ชุดประจำชาติของตัวเอง หรือไม่ก็เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกแน่ๆ เพราะดูใส่ไม่เป็นเอาซะเลย เหมือนคนไม่รู้จังหวะของชุดไทยที่ต้องมีความเป๊ะปัง ใส่แล้วต้องมั่นใจ แต่นี่ดูระแวงตลอดเวลา เหมือนกลัวว่าถ้าหายใจแรงแล้วผ้าถุงจะหลุดลงมากองที่ตาตุ่ม ยืนบิดไปบิดมา พยายามยัดใช้ผ้าให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ สีหน้าก็ดูมีความกังวลปนตั้งใจแบบสุดชีวิต เห็นแล้วก็อดลุ้นตามด้วยว่าสรุปแล้วจะรอดไหมนะ เป็นภาพที่ดูสวยงาม แต่ก็แฝงความสู้ชีวิตในการแต่งตัวจริง ๆ ค่ะ และนี่คือคลิปมาบรรยากาศหลังเวที Miss International สองพันยี่สิบห้า Behind the Scenes of National Costume คือคึกคักสุดขีดเลยค่ะทุกคน เหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนแฟนตาซีที่มีแต่นางฟ้าเดินกันขวักไขว่ เริ่มต้นมาตากล้องของเราก็พาเดินฝ่าดงปีกนกสีขาวขนาดยักษ์เข้าไปเลย เจอสาวนิวซีแลนด์ในชุดสีทองอร่าม ถือคทาหันมายิ้มหวานสู้กล้อง ถัดมาเป็นอินโดนีเซียในชุดสีน้ำเงินฟ้าสดใสระยิบระยับมาก แล้วก็พาไปทักทายสาวจีนที่มาในลุคหมวยอินเตอร์น่ารักสุดๆ ไต้หวันกับมาเก๊าก็ยืนสวยสง่าไม่แพ้กันเลยค่ะ เดินวนไปอีกนิด เจอกัมพูชาในชุดไทยศิวไลสีเหลืองทองยกมือไหว้สวยงามมาก ยืนคู่กับอินเดียที่คมเข้มในชุดสารีสีส้มทอง จังหวะการเดินของตากล้องคือสู้ชีวิตมาก เดินเร็วแบบ non-stop พาเราไปดูออสเตรเลียในชุดธีมธรรมชาติ แล้วก็สะดุดตากับสิงคโปร์ที่ชุดเป็นโครงสีชมพูบานเย็นเหมือนดอกกล้วยไม้ เก๋มาก เวียดนามนี่อลังการงานสร้างสุดๆ เครื่องหัวใหญ่ตระการตา ฟิลิปปินส์มาในชุดงานสานงานฝีมือละเอียดมาก เนปาลกับเกาหลีก็ยืนโพสท่าสวยๆ รอจังหวะกล้อง แล้วก็กวาดตาไปเจอสาวงามจากบังคลาเทศ ปารากวัย เปรู ที่ชุดสีสันสดใสตัดกันฉึบฉับ พอข้ามมาโซนละตินกับอเมริกาเหนือ Energy เปลี่ยนเลยค่ะ แคนาดาน่ารักมาก กระโดดโลดเต้นสดใสสู้กล้องสุดๆ เอกวาดอร์โบลิเวีย บราซิล จาเมกา คือยืนเรียงกันเป็นแผง เม็กซิโกชุดสีชมพูบานเย็นดอกไม้แน่นๆ โคลอมเบียชุดลายกราฟิกขาวดำหมุนติ้วๆ ดูแล้วตาลายแต่เก๋เวอร์ ชิลีมาในชุดดำเลื่อมระยิบระยับพร้อมหมวกปีกกว้างดูเท่มาก โซนแอฟริกาก็ไม่น้อยหน้า ซิมบับเว แทนซาเนีย แอฟริกาใต้ ไนจีเรีย แต่ละคนงัด inner ออกมาสู้สุดฤทธิ์ ชุดสีสันฉูดฉาด ลวดลายชนเผ่า ดูขลังและมีพลังมาก ไนจีเรียมีดอกทานตะวันบนหัว ดูโลกสดใส เดินวนไปเจอกานา เรอูเนียน แล้วก็มาถึงช็อตเด็ดที่ต้องกรีดร้องคือเวเนซุเอลา ชุดผีเสื้อสีฟ้าขยับปีกได้พึบพับ สวยตะลึงจนตากล้องต้องร้องว้าวเลยค่ะ จากนั้นก็พาไปทัวร์ยุโรปต่อ มอนเตเนโกร สหราชอาณาจักร สเปนชุดหางปลาสีเขียวม่วงสวยสง่า โปแลนด์ โปรตุเกส รัสเซียมาเป็นหงส์ขาวเลย โรมาเนีย นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ มอลตา อิตาลี ฝรั่งเศส เท่มากแต่งเป็นโจนออฟอาร์คถือดาบ ฟินแลนด์ เช็ก เบลเยียม กรีซ แอลเบเนีย เดนมาร์ก คือเยอะจนจำแทบไม่ไหว แล้วก็วินาทีที่รอคอยก็มาถึง เมื่อกล้องแพนไปเจอ น้องกวาง มิสไทยแลนด์ของเรา ยืนคุยกระหนุงกระหนิงอยู่กับสาวเมียนมา น่ารักมาก ชุดไทยสีม่วงเงินขับผิวสุดๆ ยืนยิ้มหวานคู่กันเป็นโมเมนต์ที่ดูอบอุ่นใจมากๆค่ะ ช่วงท้ายคลิปเริ่มเดินเร็วขึ้นอีก ยูเครนมาพร้อมรวงข้าว สหรัฐแบก slate หนังฮอลลีวูดมาเลย เก๋กู๊ด โดมินิกัน กัวเตมาลา ฮอนดูรัส แล้วก็จบที่หมู่เกาะเติร์กและเคคอส กับ ยู เอส Virgin Islands ที่ชุดฟูฟ่องอลังการ ก่อนจะมีเสียงประกาศให้รวมพลถ่ายรูป เป็นการทัวร์หลังเวที แปด นาทีที่ทั้งตื่นตาตื่นใจและเวียนหัวไปพร้อมๆกัน แต่คุ้มค่ามากเพราะได้เห็นชุดสวยๆ แบบใกล้ชิดทุกมุมเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของกองเชียร์นานาชาติที่คึกคักมากๆค่ะ คอมเมนต์จากแฟนนางงามทั่วโลกในตอนนี้เรียกได้ว่า เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามตัวโตๆผสมกับอารมณ์ขันแบบแสบๆ คันๆ เลยค่ะ บรรยากาศในช่องคอมเมนต์เหมือนกำลังเล่นเกมจับผิดภาพกันอย่างสนุกสนาน หลายคนเข้ามาแสดงความงุนงงด้วยความสุภาพว่า เอ๊ะ ฉันกดเข้ามาดูผิดช่องหรือเปล่า นี่มันการประกวด Miss International หรือรายการ Copy Show กันแน่ เพราะภาพที่เห็นทำเอาชาวต่างชาติหลายคนเกิดอาการเดจาวูอย่างรุนแรง รู้สึกคุ้นตาเหมือนเคยเห็นชุดนี้ที่ไหนมาก่อน พอมองไปที่สายสะพายก็ยิ่งสับสนหนักเข้าไปอีก จนต้องคอมเมนต์ถามกันให้วุ่นว่า เดี๋ยวนี้เขามีนโยบายยืมชุดเพื่อนมาใส่ขึ้นเวทีประกวดระดับโลกแล้วหรอ กระแสความสงสัยยังลามไปถึงเรื่องภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมด้วยค่ะ ชาวเน็ตบางคนแกล้งแซวแบบหน้าตาตายว่า สงสัยวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะของฉันคงจะตกหล่นไปแน่ๆ เพิ่งรู้วันนี้เองว่าชุดไทยสีทองอร่ามแบบนี้กลายเป็นวัฒนธรรมร่วม ที่ใครจะหยิบไปใส่ก็ได้ซะแล้ว บางคนก็มาในแนวชื่นชมแบบมีนัยยะว่า ชุดสวยมากนะงานปักละเอียดสุดๆ ดูเป็นไทยแท้ๆเลย อ้าว ขอโทษที ลืมดูชื่อประเทศบนสายสะพาย นึกว่าเป็นตัวแทนจากประเทศไทยคนที่สองส่งเข้าประกวด เรียกได้ว่าชมความงามของชุด แต่ก็แอบสะกิดเบาๆว่า มันดูผิดที่ผิดทางไปหน่อย ที่พีคสุดๆ คือคอมเมนต์แนวเสียดสีที่เปรียบเปรยสถานการณ์นี้กับการทำการบ้านส่งครู หลายคนบอกว่านี่มันเหมือนโมเมนต์ตอนสมัยเรียนที่เพื่อนขอลอกการบ้าน แล้วเราบอกว่าลอกได้นะ แต่เปลี่ยนนิดหน่อยอย่าให้ครูจับได้ ผลออกมาคือเหมือนเป๊ะยันจุดทศนิยม ต่างกันแค่ชื่อบนหัวกระดาษเท่านั้นเองค่ะ แถมยังมีแฟนนางงามบางส่วนที่เข้ามาตั้งข้อสังเกตแบบขำๆว่า หรือจริง ๆ แล้วนี่คือธีมปาร์ตี้ชุดแฟนซีที่ใครอยากแต่งเป็นอะไรก็ได้ นางงามประเทศนี้เลยเลือกแต่งเป็นนางงามไทย เพราะดูสวยสง่าและมีเอกลักษณ์ที่สุด กลายเป็นประเด็นถกเถียงที่ทั้งน่าหัวเราะแล้วก็น่าเห็นใจในความพยายามที่ดูเหมือนจะแรงบันดาลใจล้นจนลืมเป็นตัวของตัวเองไปเลยค่ะ บางคนสงสัยของผู้ชมบางท่านที่อยากให้ช่วยอธิบายคอนเซปต์ชุดของคิวบาให้หน่อยว่าสื่อถึงอะไร ในขณะที่บางคนก็กวาดตามองหาประเทศตัวเองไม่เจอจนต้องคอมเมนต์ถามหาว่าบังกลาเทศอยู่ตรงไหน หรือเรียกร้องอยากเห็นภาพชัดๆของมิสนิการากัวและมิสนามิเบียเพิ่มอีก ทางด้านกระแสคำชมออสเตรเลียถือว่ามาแรงมาก มีคนเข้ามาชื่นชมความสวยตะลึง และบอกว่าชุดนี้มี message สื่อถึงชาวโลกด้วย แถมยังอวยยศว่าออร่าราชินีจับสุดๆ จนเชียร์ให้มงลงไปเลย ส่วนเอลซาวาดอร์ก็ได้รับคำชมว่าสวยงาม ยินดีด้วยนะ ฮอนดูรัสเองก็มีคนชมว่าชุดเจ๋งและยอดเยี่ยมมาก นอกจากนี้ช่องคอมเมนต์ยังเป็นพื้นที่แสดงพลังของแฟนคลับแต่ละประเทศอย่างดุเดือด โดยเฉพาะแฟนคลับเมียนมาที่เข้ามาคอมเมนต์บอกรัก และย้ำว่าเมียนมาคือที่สุดกันหลายคน ส่วนแฟนคลับเปรูก็ไม่ยอมแพ้ พิมพ์ชื่อประเทศรัวๆยาวเหยียดแบบตะโกนเชียร์สุดเสียง ยังมีกองเชียร์จากฟิลิปปินส์ที่ส่งกำลังใจให้สู้ๆ รวมถึงแฟนๆ จากนิวซีแลนด์ เอกวาดอร์ กัวเตมาลา ตูนิเซีย สาธารณรัฐเช็ก ศรีลังกา เบลิส โบลิเวีย กัมพูชา สเปน และโกตดิวัวร์ที่เข้ามาปักธงเชียร์ประเทศตัวเองกันอย่างไม่ขาดสาย โดยภาพรวมทุกคนดูจะตื่นตาตื่นใจกับความอลังการของทุกชุด และขอบคุณที่นำภาพบรรยากาศสวยๆ แบบนี้มาให้ชม เพื่อนๆ ดูแล้วเป็นไงบ้างคะเวทีนี้ มาร่วมคอมเมนต์กันหน่อยเร็ว จุ๊บๆ